อุ้ยมึงมันสวยมากเลยอ่ะดูดิ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดท่าการ้องค่ะ แล้วมันเข้าทางไหนอ่ะ
เออตรงไป
อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ
เดินตรงไปนั่นนะ
ตรงไปไหน
นั่นนะป้ายเหลืองนั่นนะ
<laughs>
ชิวจัด
ชิวแหละ อันนี้ที่บางพลีนะคะ ทุกคนคือมันร้อนมาก ขับมาทำไมเนี่ย
ทำไมเราไม่เอาร่มมาวะ
เออ
เออมีร่มในรถ อยู่มานอนครับ มี feeling
อ๋อ
ว่าวัดที่บางทีนะเว้ย
คือร้อนมาก
เนี่ยแต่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 บรรยากาศได้อยู่ไงเย็นเย็น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ตลาดน้ำ อะไรสักอย่าง สวยจังเลย <laughs> มึงมันสวยมันไม่เหมือนกันอ่ะ นี่นะคะ เหนื่อยก่อน มึงร้อนมากเลยอ่ะ
เบอร์ว่ะ เบอร์
คนคือมันร้อนมากตอนนี้ ไปไหน ไปเพื่อน เอา ทุกคนคือมั มันร้อนมากแล้วก็ เมืองข้างหน้าไม่มีอะไรแล้วนะ
มันลงข้างล่างได้
ลงได้หรอ
ได้
ร้อนกลัวไอ้เนี่ย
ต้องกลัวอะไร
เรามากับน้องนะคะ
นี่ลงละไปเลย
เอานี่ไง
มีร้านขายหนังเลยยังไม่เจ๋ง ซื้อดาบไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ซื้อแว่นก่อนกูเจอแล้ว แว่นแว่นแว่น
กว่าจะเลี้ยว
ครับผมครับขอบคุณนะครับ กลัวความหล่อ
เขาบอกว่าเขาเป็นโรคกลัวความร้อน
เพราะว่าถ้าตัวเองหล่อเกินไปมันน่ากลัว ส่องกระจกแบบคน ตกใจเชี่ยแม่งหล่อเกิน
คนหน้าเขาอ่านเราเนี่ย
นี่ขนาดสวยเกินไปยังไม่กลัวเลย
โห ยักษ์เลย
<laughs>
พวกมึงอะ
ยอดแล้วเพื่อน
อยู่ด้วยกันได้
แต่ละคนไอ้เหี้ย
มึงไม่ขี้โม้พอกันเลยที่จะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเดินทางกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอยู่ อยู่ที่ไหนสักที่นี่แหละฝนแม่งตกกลับแล้ว
ตึนตึนตึน อยู่ กลับแล้วเหรอ
เข้า เข้าสุดดี
กินเหล้าสุบลีกินเหล้าสุบลี
กูเป็นคนอย่างนั้น
เมาเหรอ
หน้ากูปัน
ต้องมีคนตกน้ำอ่ะกูว่า
คือมันมี
ใช่เหรอก่อน
กูแน่นอนเลย
อ๋อนู่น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 
แต่ว่า เข้าวัดไม่ได้เพราะเข้าวัดแล้วฝนตกเลย
เข้ามาแล้วร้อนครับ
เออจริง
ร้อนจริงๆ
ออกมานี่เย็นแล้วเนี่ย